สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ Wireless Bridge สาม รุ่นตัวใหม่จากแบรนด์ Ruijie จะมีรุ่นไหนที่เหมาะกับคุณบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวเล็กนะคะ แต่สเปคไม่เล็กนะคะ กับรุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามสามศูนย์ศูนย์ เอฟ P ตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับเชื่อมต่อ point to point ในระยะที่ไม่ไกลมากนะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ ความเร็วสูงสุด แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมก บนคลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ สาม พอร์ตแลน สิบทับร้อยค่ะ ที่รองรับ PoE in และ PoE out ยี่สิบสี่ วี ใช้งานง่าย และมีไฟ แอล อี ดี นะคะ บอกระดับสัญญาณค่ะ ทำให้เราติดตั้งได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น ถัดมานะคะก็คือรุ่น อาร์ จี อี เอส ที สามห้าศูนย์ จี ตัวนี้เลยค่ะ รุ่นกลางนะคะที่ใช้งานได้ไกลขึ้นนะคะ และมาพร้อมกับพอร์ตกิกะบิตแบบเต็มรูปแบบค่ะ ความเร็วสูงสุด แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมก บนคลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ รุ่นนี้นะคะส่งสัญญาณได้ประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ กันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบห้า มาพร้อมกับพอร์ตแลน สาม พอร์ตนะคะ แล้วก็รองรับ PoE เนี่ย หนึ่ง พอร์ต สี่สิบแปด วี ค่ะ และปิดท้ายนะคะกับรุ่นใหญ่ตัวแรงนะคะ กับรุ่น อาร์ จี อี เอส ที สี่ห้าศูนย์ จี ตัวนี้เลยค่ะ รองรับ ไมโม่ สองคูณสอง ความเร็วสูงสุด แปดร้อยหกสิบเจ็ด เมก ส่งสัญญาณนะคะได้ประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ มีเสาอากาศระยะไกลภายในตัวด้วยค่ะ มาพร้อมกับพอร์ตแลน สาม พอร์ตนะคะ แล้วก็รองรับ PoE หนึ่ง พอร์ต สี่สิบแปด วี ค่ะ เหมาะสำหรับองค์กรนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการความเสถียรสูงค่ะ เหมาะกับงานกล้อง CCTV ระยะไกลนะคะ หรือว่างานเชื่อมสาขาค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาอุปกรณ์ Wireless Bridge ที่ติดตั้งง่ายและเสถียรเหมาะกับงานมืออาชีพเนี่ย Ruijie ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ คือคำตอบเลยค่ะ สนใจรุ่นไหนนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่ Easy Network ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at sign Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ ฝาก สาม ช่องทาง TikTok ของเราด้วยนะคะ กับ หนึ่ง Easy Network dot official ค่ะ สอง Network เอส เอ็ม บี Thailand และ สาม Easy Network Team ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ